กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะนี่เบรกเท่าไหร่สุดท้ายป่ะอ๋อเหรออ่ะก่อนจะไปสงกรานต์กันนะคะแต่ว่าวันสงกรานต์เราก็ยังทำรายการปกตินะคะ ใครอยากลงโฆษณาเต็มแล้วค่ะ <laughs> 090-089-9995 นะคะ ออเดอร์นะคะเข้มมุกดาควงสลัดผ้าถ่ายแฟชั่นสุดซีดเนี่ยขอดูภาพก่อนกูขอดูภาพก่อน โอ๊ย อ๋อแค่นี้เนี่ยนะ แล้วเข้มผอมหรือยัง <laughs> หลังๆเหมือนเข้มอ้วนขึ้นหรือเปล่าวะ มึงจะเซ็นเซอร์ทำไมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มึงจะเซ็นเซอร์เพื่อ เซ็นเซอร์พุงเหรอ ฉันว่าเข้มหลังๆเหมือนบวมนะ เมื่อก่อนผอมกว่านี้นะ แต่รูปนี้ผอมอยู่นะ มีอยู่ช่วงนึงอ่ะเหมือนเที่ยวบ่อยอ่ะเหมือนบวมอ่ะ แหมมึงแค่นี้มึงเซ็นเซอร์มึงไม่ต้องโอ๊ย มึงไปดูดาราช่อง3ณเดชน์ก็ยังไม่เซ็นเซอร์เลย หมากปริญณเดชน์เจมส์จีรายุเขาไม่เซ็นเซอร์อีเคมึงจะเซ็นเซอร์ทำไม โอ้ ไม่ใช่จะไม่เข้าใจจะเซ็นเซอร์ทำไมอ่ะไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ให้มันเป็นให้เห็นไปเลยเอ้ย ช่อง3มันยังไม่เซ็นเซอร์เลยณเดชน์เขายังไม่เซ็นเซอร์เลยหมากปริญมาริโอมึงเห็นไหมตอนไปเกณฑ์ทหารน่ะ กูไม่เห็นช่องไหนเซ็นเซอร์เลยเซฟจะเซ็นเซอร์เพื่อไงลูกแม่ก็อยากเห็น นะคะ ยิ่งเซ็นเซอร์คนก็ยิ่งบอกว่าหนูอ้วน อย่าไปเซ็นเซอร์ลูกณเดชน์มาริโอหมากปริญ ใครอะเจมส์จีรายุอ่ะเขาไม่เซ็นเซอร์นะจ๊ะดาราช่อง3ไม่เซ็นเซอร์นะจ๊ะ ให้เห็นหมดเลยนะคะ อ่ะเขาไปถ่ายอะไรอะกับน้องมุกดาเหรอ ถ่ายแบบเหรอ เซ็นเซอร์แม่ไม่ใหญ่อ๋อพี่ใหญ่เป็นคนถ่ายให้ใช่ไหม อ๋อพี่ใหญ่อมาตย์เมื่อวันก่อนเจอแกที่งาน Miss Universe Thailand ที่เราไปเชียร์ที่โรงหนังนะคะพี่ใหญ่ไม่แก่เลยนะคะยังหนุ่มยังหล่อเหมือนเดิมนะคะวันนั้นไปเจอพี่ใหญ่อมาตย์นะคะช่างภาพมือหนึ่งของเมืองไทยนะคะมือหนึ่งของเมืองไทยนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเรื่องนี้มันก็เกิดมาประมาณ 2-3 วันแล้วเนาะหน่องธนาใช่ไหมไปน้องไม่สบายใช่ไหม แล้วก็ไปเช็ดตัวให้น้องใช่ไหม ชาวเน็ตใช่ไหมชาวเน็ตก็บอกแล้วใครไปถ่ายรูปก็ไม่รู้เนาะบอกพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะน้องวันใหม่ใช่ไหมอันนี้ตามข่าวพี่ไม่เกี่ยวกับแม่นะ เห็นมาตั้งแต่ยังเล็กนะคะจนวันนี้ผ่านไป12 ปีคือน้องโตเป็นสาวแล้วเนาะ น้องโตเป็นสาวแล้วนะคะน้องก็หน้าตาน่ารักเชียนะคะอ๋อโตเป็นสาวแล้วนะคะ น้องสาวคนสุดท้องนะคะพี่ชาย3คนมีบอยหน่องแล้วก็พักนะคะ แต่ถ้าให้กูกินนะกูกินพักนะรู้แต่วันนี้รูปนี้หน่องหล่ออ่ะ รูปนี้หน่องหล่ออ่ะ รูปนี้หน่องหล่ออ่ะ แต่ถ้าฉันชอบพักนะ หน้าตาดีทั้งบ้านเนาะ ก็เป็นภาพเช็ดตัวใช่ไหม เช็ดตัวชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าน้องโตเป็นสาวแล้วไม่ต้องไปเช็ดให้หรอกอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม นะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยก็ออกมาปกป้องหน่องธนาด้วยนะคะโดยบอกว่าทัวร์ลงทำไมก่อนเพราะพี่น้องเขาดูแลกันดีขนาดนี้เขาเป็นพี่น้องกันแต่ว่าน้องคนเล็กไม่ใช่ลูกนะเป็นลูกบุญธรรมใช่ไหม ให้แม่เช็ดดีกว่า น้องโตเป็นสาวแล้วแต่ถ้าเกิดเขาไม่คิดอะไรมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเขาไม่คิดอะไรมันไม่มีปัญหา ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรมันก็คงไม่ใช่ปัญหาเราอย่าไปคิดแทนเขาแค่นั้นจบ เพราะว่า บ้านนี้ เขาเลี้ยงกันอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถ้าเราคิดมันก็เกิดปัญหาถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่มีปัญหาค่ะแค่นั้นละลัน มันอยู่ที่คนคิด นะคะมันอยู่ที่คนคิด มันอยู่ที่คนคิดค่ะถ้าเราไม่คิดอะไรก็ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแต่เขาก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้วเขาก็เลี้ยงกันมาเขาก็รักเหมือนน้องสาวเขาไม่คิดอะไรก็คือจบ แต่ถ้าคนอย่างเราไปเห็นแล้วเราคิดนั่นคือส่วนของเราคิดแต่ถ้าคนอื่นเขามองว่าไม่ได้มีอะไรก็คือจบ ถ้าแค่นั้นค่ะแต่รูปนี้กูว่าเสื้อดำหล่อนะหน่องใช่ไหม หน่องดูดีเนาะบุคลิกดูดีเนาะ โอ้ดูหล่อภาพนี้ รองลงมาก็คือพักอะไรชื่ออะไรนะคนกลางอ่ะ คนกลางชื่ออะไรพี่เต๋าจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะแต่ฉันชอบคนไม่ใช่คนกลางคนนั้นน่ะ อะไรอ่ะ มีหน่องพักพัด แต่ฉันน่ะชอบพัดนะ โอ้แต่หน่องหล่อนะรูปเนี้ยเท่เชียว โอ้หน่องหล่อสุดเลยรูปเนี้ย นะคะ แต่หน่องเขามีแฟนแล้วนี่ อดแล้วกูอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะนะคะ 090-089-9995 พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ยังเจอเนาะ สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ